بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย เรา จะต่อเนื่องนะครับในเรื่องของหะดีษที่เราได้เคยพูดไปในครั้งที่แล้ว หะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องของมุรอกอบะห์ คือการเฝ้าติดตามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ทรงดูทรงเห็น ถึงคำพูดถึงการกระทำถึงความเชื่อถึงเจตนาของเรา และนี่คือหลักสำคัญของมุสลิมนะครับที่เชื่อในสิ่งดังกล่าวเนี่ย แล้วมันก็เป็นผล หรือส่งผลให้มุสลิมนั้นจะปฏิบัติจะทำ จะเชื่อจะพูดอะไรเนี่ยก็ระวังในคำพูดในการกระทำและก็ความเชื่อของเขา ครับเรามา ทบทวนหะดีษกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อินชาอัลลอฮ์จะได้อธิบายนะครับจากครั้งที่แล้วที่เราได้ อ่านหะดีษนะครับวันนี้เราจะอ่านหะดีษอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับ ดูหะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียได้เน้นได้ย้ำกับท่านอับดุลลาห์อิบนุอับบาสนะครับ อันอิบนุอับบาสกล่าวกุนตุคอลฟะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเยามันฟะกาละ จากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่า วันหนึ่งเนี่ยฉันอยู่ข้างหลังท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านเนี่ยได้กล่าวว่า ยากุลามุอินนีอุอัลลิมุกะกะลิมาตินอิฮฟะซิลลาฮะยะฮฟะซกะอิฮฟะซิลลาฮะตะจิดฮุตุจาฮะกะ โอ้เด็กเอ๋ยฉันจะสอนเจ้าถึงถ้อยคำต่างๆ ก็หมายถึงว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับในขณะที่ขี่พาหนะอยู่ท่านอิบนุอับบาสเนี่ยก็สอนท้าย ในขณะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับท่านอิบนุอับบาสว่าโอ้เด็กเอ๋ยโอ้เด็กน้อยฉันเนี่ยจะสอนเจ้าถึงกะลิมาตถึงถ้อยคำต่างๆนบีเริ่มด้วยกับเรื่องของอีหม่านเรื่องของความศรัทธา เรื่องของการตัรบียะห์ที่จะให้เกิดขึ้นนะนะเป็นการอบรมตรงนี้เนี่ยบอกว่าอิฮฟะซิลลาฮะยะฮฟะซกะ เจ้าจงรักษาอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ก็จะรักษาเจ้า รักษาอัลลอฮ์คืออะไรครับ รักษาอัลลอฮ์คือรักษาศาสนาของพระองค์รักษาบทบัญญัติปฏิบัติตามข้อใช้ ออกห่างจากข้อห้าม เรียนรู้ในศาสนาของอัลลอฮ์นำไปสู่การดะวะห์นำไปสู่การบอกต่อ นี่แหละคือเรื่องของการรักษาอัลลอฮ์ ซึ่งอัลลอฮ์นั้นไม่ต้องการมนุษย์ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะไปรักษาซาตตัวของพระองค์ นะครับแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นน่ะในที่นี้หมายถึงว่าอะไรครับรักษาศาสนาของอัลลอฮ์ นะรักษาศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยยะฮฟัซกะอัลลอฮ์ก็จะรักษาเจ้า นะครับรักษายังไงอะครับ เมื่อเรารักษาศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะรักษา ในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของตัวของเราเราจะรักษาตัวเรา รักษาทรัพย์สินของเรารักษาครอบครัวของเรา และก็ที่สำคัญที่สุดคือรักษาศาสนาของเรา อันนี้มีรักษาเรื่องของเรารักษาตัวของเรารักษาทรัพย์สินรักษาครอบครัวและสิ่งที่สำคัญนี่คือรักษาศาสนาไม่ให้อยู่ในเรื่องของ อัซซัยวัดดอลานก็คือในเรื่องของความหลงผิดในเรื่องของการเฉออกไปจากแนวทางที่ถูกต้อง นี่แหละครับที่อัลลอฮฺจะรักษาถ้าหากว่าเรารักษาบทบัญญัติรักษาศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะรักษาเรา นะโดยเฉพาะในเรื่องของศาสนาจะให้เรายืนหยัดจะให้เราอยู่ในหนทางที่เที่ยงตรง นะครับนบีตอบว่าอิฮฟะซิลลาฮะตะจิดฮุตุจาฮะกะ เจ้าจงรักษาอัลลอฮ์แล้วเจ้าจะพบว่าอัลลอฮ์นั้นอยู่เบื้องหน้าเจ้า รักษาอัลลอฮ์รักษาศาสนาของพระองค์เนี่ย จะพบว่าอัลลอฮ์นั้นอยู่เบื้องหน้าเจ้า หมายความว่าไงครับ ก็หมายความว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอยู่ข้างหน้าเราที่จะคอยชี้แนะ ให้เรานั้นได้รับสิ่งที่ดีๆ แล้วก็อะไรครับปกป้องเราจากทุกๆความชั่ว นะครับโดยเฉพาะอะไรครับเมื่อ เรารักษาอัลลอฮ์ ด้วยการขอความช่วยเหลือพระองค์ อิสติอานะห์เนี่ยคือขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย แน่นอนครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้การช่วยเหลือเราหากเราอะไรหากเรานั้นได้ รักษา อัลลอฮ์ตรงนี้ด้วยการ ขอความช่วยเหลือเมื่อขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะช่วยเรา นะครับ อ่าอย่างที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้บอกนะครับยาอัยยูฮันนบียู ฮัสบุกัลลอฮุวะมานิตตะบะอะกะมินัลมุมินีนนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้บอกว่า ยาอัยยูฮันนบียูฮัสบุกัลลอฮ์ โอ้นบี อัลลอฮ์นั้นเป็นที่พอเพียงแก่เจ้า วะมานิตตะบะอะกะมินัลมุมินีนและแก่บรรดาผู้ปฏิบัติตามเจ้าด้วยอันได้แก่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ซูเราะห์อันฟาลอายะที่หกสิบสี่ นะครับเนี่ยถ้าหากว่า มอบหมายต่ออัลลอฮ์ขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์เนี่ยพี่น้องหลายครับ ตรงนี้แหละจะเป็นอะไรครับเมื่ออัลลอฮ์เมื่อขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยก็อัลลอฮ์จะเป็นที่พอเพียงแล้วกับเราที่จะปกป้องเราที่จะรักษาเรา นะครับ ต่อมาครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกต่อว่า บอกกับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสบอกว่า อิดาซะอันตะฟัสอะลิลลาห์ เมื่อเจ้าจะขอสิ่งใดก็จงขอจากอัลลอฮ์ เมื่อจะขอเนี่ย จะขออะไรเนี่ยก็ให้ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้น นะครับอย่า หน้าที่ของเราเนี่ยขอต่ออัลลอฮ์ อย่าไปขอต่อสิ่งอื่น จะขออะไรเนี่ยนะครับก็ให้ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มุ่งต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับจะขอเรื่องของริสกีเรื่องของลูกที่ซอและขออะไรก็ตามเนี่ยขอจากอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ให้อัลลอฮ์เป็นผู้ประทาน อย่าไปขอต่อโต๊ะนั่นโต๊ะนี่วาลีนั่นวาลีนี่ ที่จะตายไปแล้วนี่เขาไม่สามารถที่จะให้อะไรกับเราได้ หรือเราจะไปขอกับคนที่มีชีวิตอยู่ซึ่งเขาให้ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ไม่เป็นที่อนุญาต นะไปขอกับคนมีชีวิตอยู่แต่บอกว่าให้ประทานริสกีให้ให้เราเนี่ยได้ลูกที่ซอและเนี่ยมันไม่ได้ แต่อาจจะบอกว่าบอกกับคนดีคนซอและให้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราอย่างนี้ได้ นะครับเพราะว่าลักษณะดังกล่าวที่บอกไปขอกับ คนดีที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเขาให้สิ่งต่างเหล่านี้ไม่ได้ให้ริสกีไม่ได้ให้ปัจจัยยังชีพอะไรไม่ได้ให้ลูกที่ดีลูกที่ซอและเนี่ยไม่ได้ เพียงแต่ว่าเราขอหรือบอกกับเขานะว่าให้เขาช่วยขอต่ออัลลอฮ์อย่างเงี้ยได้นะครับ นั้นนบีบอกว่าเมื่อขอต่อเมื่อเจ้าขอเนี่ยก็ให้ขออัลลอฮ์วะอิซัสตะอันตะฟัสตะอินบิลลาห์เมื่อเจ้า จะขอความช่วยเหลือก็จงขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ พี่น้องหลายครับ คนเราเนี่ยนะ คนเราเนี่ยมันมีความต้องการหลายอย่าง อ่านั้นเราเนี่ยให้มุ่งต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะขอในการที่จะขอความช่วยเหลือ ที่เราอ่านในทุกๆการละหมาดของเราในทุกๆรอกอะห์เนี่ย อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราอิบาดะห์ วะอียากะนัสตะอีนและเฉพาะพระองค์นั้นที่เราอะไรครับขอความช่วยเหลือ อิสติอานะห์การขอความช่วยเหลือนั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งจากอิบาดะห์นะครับที่เราบอกอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน นี่คือความ ยอดเยี่ยมของคำว่าขอความขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ทั้งที่เป็นอิบาดะห์อยู่ในอิบาดะห์แต่อัลลอฮ์ก็กล่าว แยกออกมาตรงนี้หลังจากว่าอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราอิบาดะห์ และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ เนี่ยพี่น้องหลายครับการช่วยเหลือ ซึ่งสาวว่าเราจะขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ได้ไหม ซึ่งมันก็ขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ได้ในสิ่งที่เขาสามารถที่จะให้เราได้ช่วยหยิบนั่นช่วยหยิบนี่อย่างเนี้ย ที่ที่จะอะไรครับที่จะขอให้มนุษย์ช่วยแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันต้องกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมายความว่าไงครับหมายถึงว่าเราไม่ใช่ไปเอียติมาดหรือไปยึดนะนะว่ากับคนคนนั้นคนนี้ที่จะช่วยเรา ได้เนี่ยนะ แต่ว่าอะไรครับทั้งหลายทั้งปวงนะมาจากอัลลอฮฺลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ไม่มีพลังมีอำนาจใดนอกจากพลังอำนาจที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคนคนหนึ่งที่ช่วยเราเนี่ยก็มาจากพระเดเรียกว่าการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรืออัลลอฮฺอนุมัติให้มันเกิดขึ้นนะ ถ้าอัลลอฮฺไม่อนุมัติเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้ฉะนั้นหลักเดิมเนี่ยก็คือกลับไป มีความเชื่อหรือว่ามุ่งว่าสิ่งที่ได้รับมานั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะ หากว่าเขาเนี่ยได้เอาเชือกไปอะนะ แล้วก็ไปหาฟืน แล้วก็ไปมัดฟืนแล้วก็ไปแบกมาแล้วก็เอามาขาย ดีกว่าเขานะครับที่จะไปขอผู้คนอะเตาหูเอามานาอู ซึ่งบางครั้งไปขอคนเนี่ยคนก็อาจจะให้หรือบางครั้งเขาก็ไม่ให้แต่ขอมนุษย์ ขอมนุษย์เนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะมี ความจำเป็นมีความต้องการแต่นบีบอกเอาไปเอาเชือกไป เชือกไปเข้าไปในป่าเข้าไปในสถานที่ไปหาฟืนไปมัดฟืนมาแบกเอามาขาย มันดีกว่าไปขอผู้คนนะนะ ที่อะไรครับที่เขาอาจจะให้หรือไม่ให้ก็ได้ เพราะนั้น พยายามอย่าไปขอความช่วยเหลือจากคน ถ้าหากว่ามีเหตุจำเป็นจริงๆเพราะมันอาจจะนำมาซึ่งการรำเลิกบุญคุณหรือพูดแล้วมันกระทบกับความรู้สึกเพราะเราเคยไปขอความช่วยเหลือจากเขา นั้นซอฮาบะห์เนี่ยนะครับ เขาเนี่ยจะไม่ขอให้ใครเนี่ยหยิบแส้หรือไม้ที่เขาเขาอยู่บนพาหนะ แส้หรือไม้มันอาจจะตกเขาไม่ขอให้คนอื่นหยิบให้แต่เขาจะลงไปหยิบเอง เนี่ยครับ คือคือการมอบหมายต่อเราคือการที่จะไม่ขอความช่วยเหลือจากผู้ใดทั้งที่ก็เป็นสิ่งที่อนุญาตนะครับแต่เขาจะพยายามที่จะไม่ขอจากคนอื่นเลยเขาจะพยายามที่จะลงไปทำเองไปเก็บเองไม่ขอให้คนอื่นหยิบให้ เนี่ยเพราะเรื่องการขอคนอื่นนั้นมันเป็นเรียกว่ามันเป็นความต่ำมานะ นะมันเป็นความต่ำต้อยคนที่โดยเฉพาะกับคนที่เราไปขอเขาแล้วเขามีลักษณะที่ไม่ค่อยดีเนี่ยนะเป็นคนที่อาจจะมีการเลิกบุญคุณอยู่บ้างหรืออาจจะพูดอะไรที่มันกระทบเราบ้างเนี่ยเนี่ยมันการไปขอคนอื่นเนี่ยลักษณะมันเป็นความต่ำต้อยแล้ว ดูแล้วมันต้องต้องไปขอเขาเนี่ยต้องไปยื่นมือขอเขาเนี่ย นั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะครับหากเราไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย ก็อย่าไปขอจากคนอื่น เราขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าหากว่าเขาอยากจะช่วยเหลือเรา นะแล้วเขาช่วยเหลือเราแล้วเขามีความสุขเขาอยากช่วยเหลือเอาก็ให้ตอบรับตรงนี้ไปแล้วกัน หากว่าเขานั้นอะไรครับอยากจะช่วยเหลือเราอ่าแล้วบางทีเขารู้สึกดีนะถ้าได้ช่วยเหลือเราอ่าอันนั้นก็รับการช่วยเหลือจากเขาแต่ถ้าอ่าไม่ได้มีเหตุจำเป็นจริงแล้วไปขอไปให้ช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ก็อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับเพราะมันจะเป็นความต่ำต้อยของเราที่เรานั้น คำว่าต่ำต้อยในที่นี้เนี่ยนะครับให้เข้าใจความหมายว่าคือคนเนี่ยเราไปขอแล้วก็ความรู้สึกของเราเนี่ยเราก็รู้สึกได้ใช่ไหมครับว่าเราจะต้องแบกหน้าของเราไปต้องไปไปยื่นมือที่จะไปบอกกับเขาไปขอเขาหรือเราต้องพูดเนี่ย ซึ่ง บางคนเนี่ยก็ไม่ทำอย่างนี้ยอมที่จะอดทนไม่อยากจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นแต่สุดท้ายแล้วครับเราเนี่ยที่ท่านนบีบอกกับท่านอิบนุอับบาสบอกว่ายัสตะอันตะฟัสตะอินบิลละห์เมื่อขอความช่วยเหลือนะก็ให้ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านนบีก็บอกว่าวะอะลัมอันนัลอุมมะตะลาอิจตะมะอัตอะลาอันยันฟะอูกะบิชัยอินลัมยันฟะอูกะอิลลาบิชัยอินกัดกะตะบะฮุลลอฮ์ แล้วก็ให้ทราบว่าแม้ประชาชาตินั้นนะอุมมะห์ ทั้งหมดเนี่ยจะรวมตัวกันเพื่อให้เกิดคุณอย่างหนึ่งอย่างใดแก่เจ้าอะนะเพราะเขาก็ไม่สามารถที่จะให้เกิดคุณแก่เจ้าได้เว้นแต่สิ่งที่อัลลอฮ์บันทึกไว้แก่เจ้าแล้ว หมายถึงว่าผู้คนทั้งหลายนี่จะรวมตัวกันเลยที่จะให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดกับเรา สิ่งดังกล่าวนี้มันไม่จะมันเกิดขึ้นไม่ได้ครับนอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้แล้วว่ามันจะเป็นอย่างไรอยู่ในความรอบรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกว่ากอฎอกอดัรหรือการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นจะรวมตัวกันจะมากแค่ไหนจะเอายินจะเอามนุษย์มารวมตัวกันนะนะจะให้คุณให้โทษเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำได้หรอก อะไรครับนอกจากว่าอัลลอฮ์ได้กำหนดไว้แล้วว่านะมันจะเป็นอย่างไรมันก็เป็นไปตามนั้น นะครับนี่คือคุณ เช่นเดียวกันโทษเนี่ยนะที่ท่านนบีบอกว่าวะลาอิจตะมะอูอะลาอะลาอัยยะดุรุกะบิชัยอินลัมยะดุรุกะอิลลาบิชัยอินกัดกะตะบะฮุลลอฮุอะลัยฮิ และพวกเขาจะหากว่าพวกเขาก็จะรวมตัวกันอีกเหมือนกันนะเพื่อให้เกิดโทษเพื่อจะทำร้ายเจ้าเนี่ยนะ พวกเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะอะไรครับ ที่จะให้เกิดโทษแก่เจ้าได้เว้นแต่สิ่งที่อัลลอฮ์ได้บันทึกได้กำหนดไว้แล้วว่ามันจะมาโดนมันจะมาประสบกับเรา หากพวกเขารวมที่จะให้เกิดสิ่งสิ่งใดกับเราในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับนอกจากว่าอัลลอฮ์ได้กำหนดหรือได้บันทึกไว้ว่ามันจะเกิดขึ้น นะครับหรือว่าจะเกิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดกับเราเนี่ยอันนั้นแหละนะครับมันก็จะเกิดขึ้นและที่เรียกว่าเป็นกอฎอเป็นกอดัรเป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอก มันเป็นเรื่องของอีหม่านมันเป็นเรื่องของการศรัทธามันเป็นเรื่องการปลูกฝัง มันเป็นการอบรมที่จะให้ท่านอิบนุอับบาสหรือคนอื่นที่ได้รับรู้ตรงนี้เนี่ยได้เกิดอีหม่านได้ได้เกิดหลักศรัทธาที่มั่นคง ได้เกิดการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงๆ ได้รู้ได้ได้ศรัทธามีผลต่อเนื่องไปหมดเลยว่านี่เป็นเรื่องของกอฎอกอดัรอะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันอยู่ในการกำหนดของอัลลอฮ์แล้วไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีในอะไรครับในความคิดในสิ่งที่มนุษย์เนี่ยได้รู้หมายถึงว่าการเจ็บป่วยเนี่ย ในในในมนุษย์ทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่นั่นแหละมันก็แฝงไว้ซึ่งอะไรครับซึ่งความดีหากเราอดทนมันก็เป็นการลบล้างความผิด อย่างนี้เป็นต้น อาการทำสงคราม ออกไปทำสงครามไปญิฮาดเนี่ยมันจะเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตทรัพย์สิน นะครับสูญเสียสิ่งต่างๆมากมายเนี่ยแต่มันก็มีสิ่งที่ดีอยู่ก็คือว่าอะไรครับเป็นการรักษาศาสนาซึ่งมันสำคัญกว่าชีวิตของเราที่จะต้องรักษาศาสนาไว้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ารุฟิอะติลอักลามุวะญัฟฟะติศซุฮุฟปากกาได้ถูกยกแล้วและบันทึกก็ได้แห้งเรียบร้อยแล้ว แปลว่าอะไรครับแปลว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดไว้เนี่ยนะ มันจบแล้ว นะครับหมึกที่ได้ที่ได้ มีการบันทึกเนี่ยนะ มันก็แห้งแล้วแปลว่าอะไรครับมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด มะกอดีรคอลาอิก กำหนดกอฎอกอดัร การสร้างหรือสิ่งถูกสร้างต่างๆเนี่ยนะก่อนที่อัลลอฮฺจะสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินถึง ห้าหมื่น ปี อัลลอฮฺได้กำหนดไว้แล้ว ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับก่อนที่จะสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินกอบละอายะคลุกัสสมาวาติวัลอัรฎอบิคอมซีนะอันฟาซะนะก่อนที่จะสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินถึง ห้าหมื่น ปีอยู่ในความรอบรู้อยู่ในกอฎอกอดัรอยู่ในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมดแล้วครับ อ่ะมีในรายงานอื่นจากท่านอิหม่ามติรมิซีเนี่ย ที่นบีว่าอิฮฟะซิลลาฮะตะจิดฮุอามามัก นะครับ เจ้าจงรักษาอัลลอฮ์แล้วก็จะพบว่าอัลลอฮ์นั้นอยู่เบื้องหน้าเจ้าก็อย่างที่บอกไปจะชี้แนะเราจะแนะนำเราในสิ่งที่ดีและจะปกป้องเราในสิ่งที่ไม่ดี อัลลอฮ์บอกว่านบีบอกว่าตะอารอฟอิลัลลอฮิฟิรรอคอเจ้าจงรู้จักอัลลอฮ์ในยามสุขสบาย ยะริฟกะฟิชิดดะและพระองค์ก็จะรู้จักเจ้าในยามทุกข์ยาก พี่น้องหลายครับ ให้เรานั้นน่ะนะได้ รู้จักอัลลอฮ์ ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับในยามสุขเนี่ยนะก็ขอบคุณก็ทำอิบาดะห์ ยะริฟกะฟิชิดดะห์อัลลอฮ์ก็จะรู้จักเจ้าในยามทุกข์ยาก อัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือ อัลลอฮ์ก็จะจะขจัดจะปกป้องสิ่งที่ไม่ดี นะเพราะว่าสิ่งที่มาประสบกับเรานะโดยเฉพาะช่วงแรกๆนั้นมันเป็นสิ่งที่เรานั้น ยากหรือลำบากเหมือนกันนะครับในการที่จะอดทนในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคดังกล่าว แต่ถ้าหากว่าอุปสรรคบาละการทดสอบในสิ่งดังกล่าวมันอาจจะผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือนเนี่ยดังกล่าวมันก็จะคลายลง มันไม่มีอะไรที่มันจะจะอยู่อย่างยืดยาวนะครับ จากการทดสอบของอัลลอฮ์ มันก็อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง ที่เราเห็นนะที่บอกว่าน้ำท่วมใหญ่ ในปีที่แล้วนะนะ ปีห้าสี่เนี่ยหลายเดือนที่ผ่านมานะ บอกว่าน้ำท่วมใหญ่ ก็เป็นความทุกข์ระทมเป็นการเป็นความทุกข์ยาก แต่มันไม่ได้เป็นการท่วมเป็นปีสองปีสามปีหรืออยู่ตลอดไปมันก็เป็นระยะเวลาสองเดือนสามเดือนสี่เดือน ซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาแต่ว่ามันจะมากมันบางทีวันสองวันบางทีอาทิตย์สองอาทิตย์บางทีเป็นเดือนแต่สิ่งดังกล่าวมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดมันก็มีทางออกมันก็มีสิ่งที่อะไรครับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้โดยเฉพาะกับคนที่อดทน นะตรงนี้ได้การตอบแทนจากอัลลอฮ์ด้วยนะครับเมื่ออดทนแล้วก็อะไรครับแล้วก็มันก็จะต้องมีทางออกที่ดีเนี่ยนะครับอย่างที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้บอกว่าวะอะลัม อันนะมาอัคตออะกะลัมยะกุลลิยุซีบัก พึงทราบเถิดว่าสิ่งใดก็ตามที่พลาดไปจากเจ้าเนี่ยนะมันก็จะไม่ประสบแก่เจ้า วะมาอัศอบะวะมาอัศอบะกะลัมยะกุลลิยุคติอักแต่สิ่งใดที่ประสบแก่เจ้าเนี่ยนะ มันก็จะไม่พลาดไปจากเจ้า ก็เหมือนบอกไปอะแหละการกำหนดของอัลลอฮ์กอฎอกอดัรของอัลลอฮ์เนี่ยได้กำหนดไว้แล้วอะนะ นะครับว่าถ้าไม่ถ้ามันพลาดไปเนี่ยนะก็ไม่มาโดนกับเราหรอก แต่ถ้าหากว่ามันจะประสบนะนะกับเราเนี่ยมันก็ไม่พลาด มันก็ต้องมาโดนกับเราอะนะนะครับเนี่ยที่ท่านนบีได้บอกและท่านนบีก็ได้บอกว่าวะอะลัมอันนันนัศรมะอัศซับร เพิ่งทราบด้วยว่านะครับว่าชัยชนะจะมากับความอดทน นะอันนันนัศร มะอัศซับร นี่แหละคือสิ่งที่ อะไรครับชัยชนะนะนะหรือการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์นี่จะมาพร้อมกับความอดทนถามว่าเราทำอะไรนี่ต้องมีความอดทนไหม มันก็ต้องมี เราหวังว่าจะได้รับชัยชนะ ถามว่าจะออกไปต่อสู้เนี่ย นะครับหวังชัยชนะแต่ไม่อดทน ในเรื่องของที่จะโดนในเรื่องของบาดแผลไม่อดทนในเรื่องของ การที่จะถูกอะไรครับ ถูกทำร้ายถูกฆ่าถูกฟันในต่างๆเนี่ย นะถามว่าเราไม่อดทนแล้วมันจะอะไรครับมันมันจะได้รับชัยชนะไหม อ่าเราก็ต้องมีความอดทน นะครับอ่าความอดทนเนี่ยนะอ่าชัยชนะเนี่ยจะมาอะไรพร้อมกับความอดทนก็เนี่ยเป็นสิ่งหลักที่จะต้องมีคือเรื่องความอดทน อัลลอฮ์บอกอียัมซัสกุมกอรฮุนฟะกอดมัสซันกอมะกอรฮุมมิสลุ และหากประสบแก่เจ้าซึ่งบาดแผลหนึ่งบาดแผลใดแน่นอนก็ย่อมประสบแก่พวกนั้นซึ่งบาดแผลเยี่ยงเดียวกัน นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อทำสงครามเนี่ยมันก็มี เราได้รับบาดแผลบ้างศัตรูได้รับบาดแผลบ้างอาจจะเสียชีวิตฝ่ายเราเสียชีวิตฝ่ายศัตรูเสียชีวิต นะครับดังกล่าวนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันหมุนเวียนไป ในระหว่างผู้คนบางครั้งมุสลิมก็ได้รับชัยชนะหรือบางครั้งมุสลิมก็พ่ายแพ้บ้าง ตรงนี้เนี่ยจะได้มาเป็นข้อคิดจะได้เป็นบทเรียนอย่างสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีบางสงครามที่พลาดพลั้งไปอย่างในสงครามอูฮุด ก็จะได้มาทบทวนว่าที่ท่านนบีสั่งเสียไว้เนี่ยนะในสงครามอูฮุดว่าอยู่บนเขาเนี่ยไม่ให้ลงมาว่ามุสลิมจะชนะหรือแพ้เนี่ยไม่ให้ลง แต่ก็มีมุสมุสซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งที่เห็นว่าพวกกุเรชได้ถอยไปแล้วนะแล้วก็มีทรัพย์เชลยอยู่ก็ร่วงอะไรอยู่ก็ลงไปเก็บกัน สุดท้ายก็พวกกุเรชก็ตลบหลัง ทางในครั้งนั้นเนี่ยนะครับมุสลิมก็เสียชีวิตจำนวนมากและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ก็ปากฉีกนะครับฟันหักนะก็มีบาดแผลนะนะที่ใบหน้าที่ร่างกาย แต่ตรงนี้มุสลิมก็จะได้มาคิด ว่าเนี่ยการที่ฝ่าฝืนในคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยในดุนยาเนี่ยมันก็ได้เห็น ว่าเนี่ยมันเกิดความพลั้งพลาดและมันเกิดขึ้นและในในสงครามครั้งนี้ก็จะได้คิดว่าเนี่ยเนี่ยนะฝ่าฝืนในเรื่องของคำสั่งในเรื่องของการรบนะ ดังนั้นเรื่องของศาสนาเนี่ย ถ้าเราฝ่าฝืนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วมันจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันจะได้เป็นข้อคิดเป็นบทเรียนกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นท่านนบีบอกว่าอันนันนัศรมะอัศซับรชัยชนะนี่จะมากับความอดทนวะอันนันฟารจวะอันนันฟารจมะอัลกัรบ ความบรรเทาทุกข์จะมากับความยากลำบาก หรือว่าทางออกเนี่ยนะอัลฟารจทางออกอ่านะมันก็จะอะไรมาเพราะมากับมามี การบรรเทาทุกข์หรือทางออกที่ดีเนี่ยนะจะมากับความยากลำบากหรือความกลัดกลุ้มนะความไม่สบายเนี่ยมันก็จะมีทางออก วะอันนะมาอัลอุสริยุสรอและความยาก จะมาพร้อมกับความง่ายเสมอ ฉะนั้น ที่บอกว่ามันยากมันยากเนี่ย มันก็จะมีความง่ายอยู่ นะครับไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าบอกว่านั้นจะยากตลอดไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ มันก็จะมีความง่ายอยู่ นะดังนั้นบางทีเราอาจจะยากตรงนี้แหละ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดความง่ายได้ นะครับร็อบบิยัสซิรวะลาตุอัสซิรโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้เกิดความสะดวกความง่ายวะลาตุอัสซิรอย่าได้ให้เกิดอัลอุสเกิดความยากลำบากก็ต้องเนี่ยครับที่เราจะต้องวิงวอนที่จะต้องขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดนะครับ ครับพี่น้องหลายครับเรามาดูในช่วงท้ายนิดหนึ่งที่บอกว่ามีประเด็นที่บอกว่าการดุอาของเราเนี่ยสามารถที่จะไปเปลี่ยนเปลี่ยนกอดอกอดัต หรือการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หรือไม่ นะครับดุอาเนี่ยจะเป็นกอดัตหรือกอดอกอดัตการกำหนดของอัลลอฮฺได้หรือไม่มีในบางหะดีษที่นักวิชาการบอกว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับ ลายะรุดุนกอฎออิลลัดดุอาไม่มีอะไรที่จะผลักดันขจัดในเรื่องของการกำหนดนอกจากดุอา ก็ความหมายก็คือว่าดุอานั้นจะไปผลักดันจะไปขจัดจะไปกั้นในเรื่องของการกำหนดของอัลลอฮ์ ถามว่าจากหะดีษตรงเนี้ย ความหมายเนี่ยเป็นอย่างไร ความหมายก็คือ เป้าหมายก็คือว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กำหนดให้คนคนหนึ่งเนี่ยขอดุอา หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือการขอดุอาเนี่ยของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยู่ในความรอบรู้ของอัลลอฮ์นะครับอยู่ในกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ ไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วก็เรามาขอดุอาอัลลอฮ์เพิ่งจะรู้เนี่ยไม่ใช่อัลลอฮ์กำหนดมาก็คืออัลลอฮ์เนี่ยรู้ว่าเราจะขอดุอา แล้วเมื่อขอดุอาอัลลอฮ์ตอบรับตรงนี้มันก็เกิดผล ตามที่อัลลอฮ์ได้รู้ได้กำหนดไว้แล้ว นะครับเหมือนกันในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่าใครต้องการที่จะให้เขานั้นมีอายุมีอายุยืนนะครับ แล้วก็มีริสกีที่กว้างขวางริสกีที่มากมายนบีบอกฟันยะซินรอฮีมะให้เขานั้นสัมพันธ์เครือญาติให้เขาติดต่อเครือญาติ เอา เนี่ยนบีบอกใครต้องการที่จะอายุยืนใครต้องการที่จะให้มีริสกีที่มากมายเนี่ยให้เขาสัมพันธ์เครือญาติ นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนในกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ แต่ถ้าว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กำหนดแล้วว่าคนคนนี้เขาจะเป็นผู้ที่สัมพันธ์เครือญาติอัลลอฮ์ก็ให้อายุเขายืน นะครับและคนคนหนึ่งเนี่ยก็อยู่ในความรอบรู้ของอัลลอฮ์ว่าเขาจะไม่สัมพันธ์เครือญาติอัลลอฮ์ก็ให้อายุเขามีสั้นหรือว่าแค่นั้นแหละ นะครับทั้งหมดแล้วอยู่ในกอดอกอดัดของอัลลอฮ์สำหรับทั้งหมดนะอัลลอฮ์กำหนดให้คนคนหนึ่งเนี่ยขอดุอาและอัลลอฮ์ก็ให้ดุอานั้นยังประโยชน์กับเขาคืออัลลอฮ์ตอบรับดุอาก็เป็นผลไป นะครับแล้วก็คนหนึ่งไม่ขอดุอามันก็ไม่ได้รับเขาก็ไม่ได้รับประโยชน์จากดุอาหรือว่าที่เขาไม่ขอดุอาเขาก็ไม่ได้รับ นั้นดุอาเนี่ยก็จึงเป็นหนึ่งในสาเหตุ อย่างเช่นเราอยากได้ลูกเนี่ยก็มีการแต่งงานหนึ่งนั้นก็เป็นสาเหตุที่จะให้ได้ลูกนะ มีนอกจากการแต่งงานก็ขอดุอา ก็เป็นเป็นสาเหตุสำคัญนั่นแหละแล้วเราตอบรับเนี่ยเราก็ได้ลูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์นี่ก็อยู่อย่างนั้นแหละไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าในอย่างที่บอกไปว่าเมื่อขอดุอาหรือว่าอัลลอฮ์นั้นได้กำหนดมาแล้วหรือว่าในความรอบรู้ของอัลลอฮ์เขาจะขอดุอาอ้าว มันก็อะไรครับเมื่ออัลลอฮ์ตอบรับดุอามันก็ไปขจัดไปกั้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดอีกอันหนึ่งนะมันก็ไปขวางกั้นตรงนั้นอ่าอย่างนี้เป็นต้น นะครับ อ่าประเด็นสุดท้ายครับ อนุญาตที่จะให้ขอดุอาให้มีอายุยืนเนี่ยได้ไหมอายุยาวๆเนี่ยได้หรือไม่ นะครับคำตอบก็คืออันนี้เชคบินบาซรอฮิมุลลอฮ์เป็นผู้ตอบนะครับท่านบอกว่าไม่เป็นไรที่จะขอดุอา ที่จะให้อายุยืน นะครับแต่ที่ดีแล้วให้ขมวดปมไว้ว่าอ่าขอดุอาเนี่ยบอกว่าให้อายุยืนในการต่ออะต่ออัลลอฮ์ ให้อายุยืนฟิลคอยในความดีหรือฟีมายุรดิลละห์ในสิ่งที่อัลลอฮ์พอพระทัยไม่ใช่อายุยืนอย่างเดียวเพราะอายุยืนบางทีอาจจะทำชั่วจะฝ่าฝืนก็ได้นั้นก็ควรที่จะขมวดปมว่าขอให้อายุยืนอย่างเช่นภาษาอาหรับอะตอลัลลอฮุอุมรอกะฟีตออะติลละห์ขอให้ท่านนั้นมีอายุยืนในการต่ออะต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นที่อนุญาตที่จะขอได้มันก็ไม่ได้ค้านในเรื่องของกอฎอกอดัรนะครับแต่มันก็คือบัลฮุวะมินกอดัร มันก็ถือว่าเป็นในการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันเหมือนกับยารักษาโรคเหมือนกับรุกยะหรือรุกอที่อ่านเนี่ย นะก็เป็นสาเหตุในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของการที่จะให้ได้รับผลในเรื่องของการที่จะรักษาในเรื่องของโรคต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็สามารถที่จะขอได้แต่ควรที่จะขมวดปมอย่างที่ได้บอกเอาไว้นะครับก็ในหะดีษบทนี้ในเรื่องของมุรอกอบะห์หรือการเฝ้าติดตามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คงจบในช่วงนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปก็คงจะมาดูหะดีษใหม่หรือว่าหะดีษต่อไปนะครับก็พบกันในครั้งต่อไปครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์